18 นิ้ว เบส ยี่ห้อ SERVO อยู่นะครับ ดอกลำโพงนะครับ แล้วก็ อีก channel หนึ่งนั้นขับ 8 นิ้วปากโหลดเสียงกลางนะครับ ยี่ห้อ SERVO เหมือนกันนะครับลำโพงแล้วก็เสียงแหลมนะครับ ก็ ทางด้านดอกลำโพงนั้นเป็นของ ยี่ห้อน้องชายผมเองนะครับ ยี่ห้อ SERVO นะครับ วันนี้พร้อมกับ power ตัวใหม่ที่เรารับเข้าบ้านนะครับ แท่นบางๆขนาด 1U นะครับ เป็นตระกูล Class D นะครับนะลองฟังเสียงกันเลยครับนะฟังเสียงกันเลยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง ไป ลองฟังกันยาวๆนะความยาวสัก 4 นาทีนะครับ ปากโหลดตัวเดียวเสียงกลาง 8 นิ้วนะครับ ยี่ห้อลำโพง SERVO นะครับ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเพิ่มเสียงสักหน่อยนะครับ อัดได้อยู่นะ ระยะห่าง 10 เมตรนะฮะ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเราจะไปเทียบกับ power ตัวละเป็นหมื่นไม่ได้นะฮะ อันนี้ราคาแค่ 6,500 บาทนะ power ตัวนี้นะฮะ เสียงออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มกับราคานะฮะ 4 Channel Class D 4,450 วัตต์ต่อข้างนะครับ ขับเบส3 Channel นะครับ แล้วก็เสียงกลาง Channel เดียวนะฮะ ปากโหลดนะฮะ 8 นิ้วยี่ห้อ SERVO นะครับ ฝากไว้ด้วย ถือว่าโอเคเลยนะครับ power นะ แล้วก็ดอกลำโพงนะฮะฝากไว้ด้วยยี่ห้อนี้นะฮะ SERVO นะครับ โอเคครับความยาว 3 นาทีนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ดอกลำโพงยี่ห้อ SERVO นะครับ